ค่ะ สวัสดีค่ะ บีมรัศมีโตสิงห์นะคะ ปัจจุบันก็ประกอบอาชีพทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เดิมเลยนะคะ บีมอะผ่าตัดที่ต้องมาผ่าตัดขากรรไกรนะคะ เพราะว่าบีมเองอะจัดฟันใส แต่ทีนี้จัดไปด้วยความที่เราฝืนธรรมชาติเนาะ ฟันล่างแล้วคร่อมฟันบน จัดจนรากฟันนะคะ มันจะล้ม ทีเนี้ยค่ะ ก็เลยได้ปรึกษาค่ะกับคุณหมอ คือเดิมค่ะเคยคุยกันมาไว้นานแล้ว และทีเนี้ยก็ไปเจอเลยทักเข้าไปนะคะ ก็คือตั้งแต่ปรึกษาผ่านทางเพจแล้วนะคะ ก็คือให้คำแนะนำดีมากตรงไปตรงมา อย่างเช่นจะมีแบบบางที่เขาบอกว่าเรากลัวการมัดฟัน เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะกินอะไรไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ คุณหมอบอกมันจำเป็นที่ต้องมัด เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันกรามมันจะเคลื่อน คือคุณหมอเป็นคนที่ตรงไปตรงมามาก แล้วก็แบบมีเหตุมีผลดีมาก อย่างเช่น อย่างของหนูทำแค่ขากรรไกรล่างอย่างเดียวคือจบ ไม่ได้ว่าต้องแบบยุบโหนกตัดกรามหรือทำสไลด์คางอะไรอย่างงี้คุณหมอเขาดูเป็นเคส by เคส แล้วก็คือเป็นแบบการรักษาจริงๆอะค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้บีมนะคะ ตัดสินใจนะคะ เลือกคุณหมอ แล้วก็อีกอย่างคุณหมอเขามีชื่อเสียงนะคะ ทางด้านเรียกว่าศัลยกรรมขากรรไกรและรักษาเคสอะค่ะแบบนี้นะคะ มาค่อนข้างเยอะมากนะคะ เป็นเป็นหลายเวลาเป็นสิบกว่าปีเลยนะคะ ก็มั่นใจในคุณหมอค่ะ ถามว่าวันนี้เรียกว่าผ่าตัดแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้นะคะ จะผ่าตัดแล้วถามว่าตื่นเต้นไหม ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าเตรียมตัวมาพร้อมเรียบร้อยค่ะ คุณหมอบอกว่าน้ำหนักจะลดลงไปอีก สี่ถึงห้า กิโล ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะผอมไปกว่านี้อีก แต่ว่าออกมาคุณหมอได้ส่งภาพ ทรี ดี อะค่ะ ให้ดูเรียบร้อยแล้วว่า ผลการรักษาก่อนผ่าเป็นยังไง หลังผ่าเป็นยังไง คุณหมอบอกละเอียดมาก เตือนทุกๆ เรียกว่าคุณหมอเตือนทุกแบบทุกสองวันว่าเดี๋ยวต้องให้ทำยังไงบ้าง ตรวจร่างกายยังไงบ้างนะคะ คุณหมอ take care ดีมากค่ะ เมื่อกี้ก็ได้เจอคุณหมอก่อนที่ก่อนที่จะผ่าตัดนะคะ ก็ขอให้ผ่าตัดราบรื่นออกมาสวย แล้วก็กัดฟันหน้าได้สักทีนะคะ เพราะปกติกัดแต่ฟันกรามอย่างเดียวนะคะ
ก็ความรู้สึกหลังผ่าตัดนะคะ ตอนนี้คือกำลังมัดฟันอยู่อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ แต่ว่า ปวดบวมเจ็บช้ำน้อยมากๆเนี่ย คือวันที่สามแล้วนะคะ ก็ทานอาหารอ่อนๆเร็วๆนะคะ คุณหมอดูแลดีมาก พยาบาลที่นี่แบบดูแลดีมาก ประคบเย็นที่นี่ค่ะ เขาแบบเป็นนวัตกรรมใหม่ด้วย มันแบบทำให้แบบประคบแล้วแบบ รัดไปทางหน้าเลยนะคะ แล้วก็พยาบาลนะคะ พูดจาดีน่ารักที่นี่บริการดีมาก ห้องก็ดีหรูหราสบายนะคะ เรียกว่าผ่าตัดเนี่ยคุ้มมากเลย แล้วตอนนี้ก็ยังเราสามารถพูดได้ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวรอวันที่สามนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดเขาเรียกว่าตัวมัดฟันออกนะคะ ก็จะสามารถอ้าปากนะคะ เราได้มากขึ้นนะคะ คุณหมอก็แนะนำดีมากนะคะ มีให้กิฟต์เซตนะคะ มาดูแลตัวเองที่บ้านด้วยค่ะ ประทับใจมากค่ะ